สวัสดีครับผมเกษตรอีสานบ้านเฮามาอีกแล้วครับผมพี่น้อง อ่ามื้อนี้จะพาพี่น้องมา เอ่อเฮ็ด ไอ้ท่อระบายน้ำนะครับผมสำหรับบ่อที่เฮาเฮ็ดไปนะครับผม อ่าบ่อที่เฮ็ดจากผ้ายางนะครับผม อ่าบ่อสำหรับไว้เลี้ยงหอยหอยนะครับผมพี่น้อง นี่นะครับ เลี้ยงได้ทุกหอยนะครับผมบ่ว่าจะเป็น หอยจุ๊บหอยเชอรี่หอยโข่งหอยปังก็เลี้ยงได้นะครับผม ได้ทุกหอยนะครับผม อ่า ตัวนี้เดี๋ยว มื้อนี้ผมจะพามาเฮ็ดนะครับผมวิธี อ่าเฮ็ดไอ้ท่อระบายน้ำนะครับผมเพราะว่า ถ้าเป็นบ่อผ้ายางแบบนี้นะครับผมก็ คือการ ไอ้ระบายน้ำออกเราต้องตักออกนะครับผมหรือว่าใช้ สายยางดูดออกนะครับผมว่าตัวนี้ผมจะ เอ่อเฮ็ดท่อระบายนะครับผมโดยต้นทุนก็บ่แพงนะครับผมสิบ ยี่สิบบาทนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยครับผมว่าเป็นจั่งใด ครับผมนี่ล่ะตัวนี้ก็คือท่อระบายน้ำของเรานะครับผมพี่น้อง อ่าเราแค่เปิดจุกนี่ออกนะครับผมน้ำก็จะ อ่าไหลออกมาจากในบ่อนะครับผมพี่น้อง คือเราจะเฮ็ดไว้ในมุมของบ่อที่มันต่ำนะครับผม อ่าตรงที่ต่ำน้ำจึงจะระบายออกได้มากที่สุดนะครับผมพี่น้อง อ่าตัวนี้ก็จะ ไอ้มีอุปกรณ์อยู่ สองสาม อย่างนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดนะครับผมว่าเฮ็ดจั่งใดนะครับผม โอเคครับผมไปกันเลยครับ โอเคครับผมเรามาเบิ่งอุปกรณ์ของเรานะครับผมพี่น้อง อ่าอุปกรณ์เราก็จะมี ท่อเกลียวในนะครับผมนี่ อ่าขนาดสี่หุนนะครับนี่ตัวนี้ขนาดสี่หุนนะครับผมท่อเกลียวใน แล้วก็เป็น ตัวนี้นะครับเป็นท่อเกลียวนอกนะครับผมขอท่อเกลียวนอกนะครับผม ขนาดสี่หุนคือกันนะครับผมนี่ เราจะ ต่อใส่กันในขณะในรูปแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีไอ้ท่อขนาดสี่หุนนะครับผม แล้วก็ฝาปิดนะครับผมไฟปิดนะครับผมเราจะต่ออยู่ในลักษณะนี้ แล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นยางในรถนะครับผมนี่ เป็นยางในรถมอเตอร์ไซค์นะครับผมก็ไปขอมาจากร้านซ่อมไอ้รถนะครับผมร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ เราก็เอามาตัดนะครับผม แล้วก็เจาะรูนะครับผมตัดรูโดยการ อ่าตัดรูเราก็พับ พับครึ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่กรรไกรนะครับผมตัด ตัดให้มันเป็นครึ่งวงกลมครับผม ครึ่งวงกลม ปึ๊บนี่ครับ เราก็จะได้นะครับประมาณนี้ ทีนี้เราก็จะเอายางในรถนี่มาใส่ อ่า พยายามตัดให้มัน ให้มันน้อยกว่านะครับนี่ จะสังเกตว่ามันน้อยกว่านะครับ เพื่อที่ให้มันยืดหยุ่นเข้าไปนะครับ ให้มันยืดเข้าไปนะครับ นี่ ยืดเข้าไปให้มันได้นะครับ นี่ มันจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็ ไอ้ ประกบตรงนี้นะครับผม ขันเข้านะครับผม ส่วนฝั่งทางเกลียวในเราจะเอาไว้ในบ่อนะครับผม เกลียวนอกไว้ข้างนอก หรือว่า หรือว่าแล้วแต่สะดวกนะครับผม หรือพี่น้องจะเอาเกลียวใน อ่า เกลียวนอกไว้ข้างในก็ได้นะครับผม เกลียว อ่า เกลียวตัวนี้ เกลียวนอกนี่ไว้ข้างนอกก็ได้นะครับผม ก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับผมของแต่ละคนนะครับ มันก็คือเอาไว้ได้หมดนะครับผม ทีนี้เราก็จะไปไอ้เจาะผ้ายางนะครับผม ผ้ายางปูบ่อเราเจาะ เจาะแล้วเราก็จะเอาตัวนี้ซุบเข้าแล้วก็จะหมุนตัวนี้ให้มันแน่นๆนะครับ เพื่อให้น้ำมันบ่ซึมบ่รั่วนะครับผมพี่น้อง ผมก็ทดลองแล้วก็ถือว่า ผ่านนะครับ มื้อนี้ก็เลยพาพี่น้อง มาเฮ็ดนะครับผมพี่น้อง โอเค เดี๋ยวเราไปเจาะบ่อกันนะครับผม แล้วก็จะใส่ท่อนะครับ โอเคครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นบ่อ อ่า สำหรับเพาะของผมนะครับผมพี่น้อง ตัวนี้ผมก็ มีไข่เพาะที่เอามาจากธรรมชาตินะครับนี่ มีอยู่สองอันนะครับผม สองที่นะครับผม ก็คือตัวนี้จะเป็นไข่หอยเชอรี่นะครับผม เก็บมาจากธรรมชาตินะครับ ตัวนั้นจะเป็นตัว อ่า หอยที่ใหญ่แน่แล้วครับผม ก็คือเก็บมาเหมือนกันครับผม ซื้อเข้ามานะครับผม ให้เขาเก็บมาให้นะครับ อ่า ตัวนี้ก็คือผมจะเพาะลงในบ่อเลยนะครับผม จะบ่ได้เพาะใน อ่า จะบ่ได้ไปเพาะอยู่ในกะละมังนะครับผม ตัวนี้ผมเพาะลงในบ่อเลยนะครับ เพราะว่าผมกำลังเริ่มทดลองนะครับผม เรียนรู้ อ่า ก็จะมีบ่อนั้นนะครับผม บ่อนั้นนี่ก็ไข่จะฟักหลายนะครับผม จะเป็นตัว หลายแล้วนะครับ บ่อนี้ ครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่ง อ่า ก็คงจะมองบ่เห็นหรอกครับผม มันสะท้อนน้ำนะครับ แต่ว่าดูจากไข่คือว่าไข่เขาฟักลงไปหลายแล้วนะครับผมพี่น้อง เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งนะครับใกล้ๆ สังเกตเห็นบ่ครับเนี่ย จะมีหอยน้อยๆนะครับผมเกาะตามขอบนะครับผม เต็มไปหมดครับผมนี่ เป็น อ่า ร้อยๆพันๆตัวนะครับ ตัวนี้โอเค เราก็จะมาเจาะตรงบริเวณนี้นะครับ พี่น้อง นี่ครับ เราจะเจาะตรงนี้นะครับ เพราะว่ามุมนี้จะเป็นมุมที่ อ่า ต่ำสุดของบ่อนะครับ เพื่อจะให้น้ำมันระบายออกให้มากที่สุดนะครับผมพี่น้อง นี่แหละครับ คือตรงนี้นะครับผมพี่น้อง โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่ม ทำการเจาะนะครับผม คือเขาก็ใส่ของมีคมหรือว่าเป็นคัตเตอร์หรือว่ากรรไกรก็ได้ครับผมเจาะเจาะแค่รูน้อยๆนะครับผมก็ประมาณ อ่ารูทำนิ้วมือนี่ก็ได้นะครับ หรือว่าซ้ำกรรไกรนะครับผมเราก็เจาะเข้าไปอย่าเจาะอย่าเจาะกว้างนะครับเพราะว่ามัน อ่าตัวนี้มันมีความยืดหยุ่นเราก็ใส่ท่อเรา อ่ายัดเข้ามาแล้วก็หมุนให้แน่นเลยนะครับแล้วจังมาเบิ่งกันครับ โอเคครับผม อ่าตอนนี้ในบ่อนี่มีน้ำนะครับผมพี่น้องมีน้ำเราก็จะเจาะอยู่ประมาณ อ่าเจาะอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณต่ำๆนะครับผม อ่าให้ต่ำที่สุดนะครับผมที่ต่ำได้นะครับผม เพื่อที่ให้น้ำมันระบายออกมาให้มันหมดนะครับผมพี่น้อง แล้วผมจะเจาะนะครับผมแล้วก็จะ อ่าใส่อันนี้ปิดนะครับ โอเคครับนี่ ทีนี้ก็ใส่หัวตัวนี้ ดันออกมาเลยนะครับ นี่ครับ ดันออกมาแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้เราก็ใส่เกลียว อ่าเกลียวในนะครับผม หมุนเข้าไปเลยนะครับ หมุนเข้าให้แน่นๆเลยนะครับ <coughs> พอแน่นได้ที่แล้วเราก็ ใส่ตัว นี้มา โอเคนะครับตัวนี้ก็คือ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับผมพี่น้อง ตัวนี้ก็คือว่าเป็นการเรียบร้อยนะครับ นะครับผม สังเกตว่า น้ำจะบ่ซึมนะครับนี่ อ่าน้ำบ่ซึมนะครับนี่ แน่นดีไปจังครับนี่ น้ำจะบ่ซึมเราก็วางแบบนี้หรือว่า จะหาไม้มาล็อกบ่ให้เพื่อที่บ่ให้มันขยับนะครับ อ่าข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เราก็ เวลาเราจะระบายน้ำเราก็มา เปิดจุกตรงนี้ออกก็แค่นั้นนะครับหรือว่าใครอยากสะดวกกว่านี้ก็ เพิ่มงบขึ้นมาอีกน้อยนึงนะครับผมซื้อก๊อกมาใส่นะครับ แค่นี้แหละครับแต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับส่ำนี้ก็ใช้งานสะดวกสบายแล้วครับ ตัวนี้ก็ ต้นทุนก็อยู่ที่ ตัวนี้ตัวละห้าบาทนะครับนี่ก็ห้าบาท เกลียวนอกเกลียวในตัวละห้าบาทฝาปิดห้าบาทนะครับผม ท่อตัวนี้ผมก็มีอยู่แล้วก็ สรุปแล้วก็สิบห้าบาทเอายี่สิบบาทครับผม ตีให้เป็นยี่สิบบาทนะครับผมต้นทุนในการ เฮ็ดบ่อนะครับผมพี่น้องในการเฮ็ดท่อระบายน้ำ ถ้ารวมกับบ่อกับบ่อกับร้อยหนึ่งนะครับผมจากคลิปที่แล้วนะครับผม บ่อบ่อน้ำเท่ากันเนี่ย ต้นทุนในการผลิตก็อยู่ที่ ร้อยหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผมพี่น้อง วันนี้ก็พาพี่น้องมาเฮ็ด ท่อระบายน้ำนะครับผม ราคาประหยัดนะครับผม แค่สิบห้าบาทถึงยี่สิบ สิบห้าถึงยี่สิบบาทนะครับผม โอเคครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับคนที่ มักที่ชอบนะครับผมพี่น้อง ตัวนี้ก็หาความรู้สาระดีๆมาให้พี่น้อง นะครับ ที่อยากเฮ็ดเกษตรนะครับผมพี่น้อง โดยที่ อ่าเฮา ต้นทุนบ่หลายนะครับเฮาก็ หาวิธีที่มันลดต้นทุนเฮาลงนะครับผมพี่น้อง โอเคนะครับค่อยๆเฮ็ดค่อยๆไปเดี๋ยวผมก็จะเพิ่มบ่อไปอีกนะครับนี่ จะเพิ่มบ่อเข้ามาอีกนะครับผมพี่น้องหลายๆบ่อ ตอนนี้ก็กำลังเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับผมมื้อละบ่อสองบ่อแล้วแต่เฮ็ดได้นะครับผม สองสามมื้ออาทิตย์หนึ่งบ่อหนึ่งใช้เวลาว่างนะครับผมพี่น้อง โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้นะครับผมสวัสดีครับ